เห็นสนามราชมังเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกไงบ้างสนามหญ้าการปรับเปลี่ยนหรือหญ้าที่เห็นเป็นไงพี่
โอ้ดีมากเท่าที่รู้มาเนี่ยจริงๆแล้ววันที่เทสสนามอ่ะ
อืม
ทาง ทีมงานพี่พินิจก็ติดต่อให้ผมไปพี่ ไปร่วมงานด้วยแต่เผอิญขาเจ็บไม่ได้ไป
ครับ อือฮึ
ก็เท่าที่ฟังมาจากเพื่อนๆที่ไปมาบอกโอ้สนามเนี่ย เขาเรียกว่าหญ้าธรรมชาติไม่มีโผล่เข้ามาเลย สิ่งที่ หญ้าธรรมชาติคืออะไร คือหญ้าพัทลัมเนี่ยหรือหญ้าที่มาใช้ทำสนามเนี่ยเวลาแข่งจริงเนี่ยไปดูสนามทั่วไปเนี่ยมันจะมีหญ้าธรรมชาติที่เกิดจากขี้นกบ้างอะไรบ้างแซมขึ้นมามันก็เป็นกอเป็นอะไรแต่นี่หญ้าธรรมชาติเสริมไม่มีมันเป็นหญ้าพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันความสูงเท่ากันความเรียบเท่ากันดังนั้นโอ้มาตรฐานมันสูงมากการเดินทางของฟุตบอลการเคลื่อนที่การวิ่ง
อืม
เอานะมันคืองานระดับโลกเขาปรับเปลี่ยนมาขนาดนี้มันเป็นอานิสงส์ก็หวังว่าหลังจากนี้จะดูแลกันต่อเนื่องไม่ให้หญ้าธรรมชาติแซงขึ้นมาเพื่อที่เป็นหน้าเป็นตาของสนามราชมังต่อไปนะครับ
อืม ครับ พูดถึงการอันนี้ส่วนตัวนะพี่ธงทุกท่านนะครับไอการตกแต่งการ
ครับ
decorate ภายนอกก็โอเคหลังจบแมตช์ต่างๆตานาใดๆ LED ที่มีอยู่หรือการนั่นนี่นู่นมันก็คงจะไม่ได้อยู่ครบทั้งหมดนะฮะแต่สิ่งที่มันยังคงอยู่กับสนามก็คือสนามหญ้าก็คือหญ้าที่พี่ธงพูดถึงเมื่อสักครู่มันไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละมันคืออานิสงส์ที่จะได้กลับมาการดูแลรักษาเพื่อให้มันเนียบเพื่อให้มันเป๊ะเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ยากไหมครับใช้สตุ้งสตังค์เยอะไหมครับหรืออะไรยังไงครับ
ใช้สตุ้งสตางค์ครับใช้สตุ้งสตางค์ใช้สตุ้งสตางค์เดือนหลายหมื่นบางทีเป็นแสนเดือนหลายหมื่นครับ
อืมอือฮึ
ใช้สตุ้งสตางค์ครับถ้าดูแลกันอย่าง แบบได้มาตรฐานเพราะว่านี่ต้องขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างที่นครปฐมเนี่ยจ้างทีมงานดูแลเนี่ย ตัดแต่งรดน้ำเนี่ยเดือนนึงเป็นแสนเหมือนกันนะครับขนาดสนามนครปฐมเนี่ย ดังนั้นมันก็มีค่าใช้จ่ายอย่างราชมังเนี่ยก็เอาขี้หมูขี้หมาต้องมี
อือฮึ
6-7 หมื่นนะเป็นแสนนะครับต้องมีเป็นแสน
ก็กลมๆเรียกว่า6หลัก
6 หลักครับแสนนาทีไปเลยครับ
ต่อเดือน
ครับ
โอ้นะฮะก็ถือว่าเอานะ มันมีหญ้าขนาดนี้แล้วก็อยากให้ไปต่อนะเพราะว่าจริงๆจะว่าไปอ่ะพี่ธงยังไงก็ได้ใช้เพราะเดี๋ยว
ครับ
FIFA Day มาได้ใช้แน่ล่ะถ้า
ใช่ได้ใช้แน่คุ้มได้ตั๋วทีเดียวก็คุ้มแล้ว
แต่ว่า FIFA Day มาไม่ว่าแมตช์ไหนแมตช์ดึงแมตช์ใดมาดึงมันต้องได้ใช้ล่ะนะครับอา
ครับ
จจะมีไปทัวร์ที่ตามจังหวัดอื่นๆแต่ มันต้องมีเตะที่ราชมังบ้างล่ะใช่ไหม
อืมครับ
หญ้าเนียบๆแบบนี้ก็อยากเห็นนะครับน่านอนเลยล่ะนะครับ
ครับ